สีนี้เทานมถามว่ารู้ได้ไง เละเทะแน่นอน เป็นมาก่อนเมื่อสมัยแบบ10 ปีที่แล้วนะเนี่ยครับส่วนที่น่ากลัวของใบขัดเนี่ยครับจะอยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับผมแก๊ป iSteam นะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ เสียง เกือบหายแล้ว <laughs> สรุปเข้าโรงพยาบาลนะเข้าโรงพยาบาลเรียบร้อยที่แถบก่อนหน้านี้
กับเสียงแหบๆของผมนะ
ไม่สบายจ้า วันนี้มีรถพิเศษพิเศษตรงไหนพิเศษที่สีนะครับ จริงๆ สีเนี้ยเป็นสีที่ ลูกค้าเขาอยากได้กันมากนะ แต่ว่ารถหายากมาก รู้สึกจริงๆ เราเคยทำไปตั้งแต่ล็อตแรกของสีเนี้ย รุ่นเนี้ยทำไปแล้วแหละ แต่น้องไม่ได้ถ่ายไปเลย ก็ไหนๆวันนี้ได้ทำอีกครั้งนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้นะครับเรากำลังขัดลบรอยนะครับหรือเรียกขั้นตอนว่า polishing process นะครับ ก็นะครับเนี่ยอ่ะอย่างขอบยางเนี่ยสำคัญมากเลย ต้องแปะกันไว้นะ ขอบยางเนี่ยถ้าไม่แปะไว้นี่คือเละเทะแน่นอนเนี่ยครับ ส่วนที่น่ากลัวของใบขัดเนี่ยครับจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยเวลาถ้าแบบจังหวะมันหมุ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 นใช่ป่ะแล้วไปโดนเนี่ยเขาเรียกว่าตีนตุ๊กแกเนี่ยเข้าเนื้อได้เขาเรียกว่าอะไรสำหรับนัก detailing แล้วกันที่แบบอยากเป็นนัก detailing นะ ก็ตรงนี้พยายามกันไว้หน่อยครับ ถามว่ารู้ได้ไง เป็นมาก่อนเมื่อสมัยแบบ10 ปีที่แล้วนะ สมัยหัดขัดเองอะไรเงี้ย ก็คือผมเริ่มต้นน่ะ ตอนเริ่มต้นอ่ะไม่มีคนมาสอน เราหัดเอง แล้วก็เละ <laughs> ไปดูกันว่าสีนี้เทานม จะทำอะไร แล้วจะไปจบที่ตรงไหน สวยแค่ไหน ไปดูเลย